สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้นะคะ พาทุกคนมา รีวิวนะคะสั้นๆแล้วกันนะคะ อ่าตัวนี้เป็นสเปรย์นะคะสเปรย์ขจัดกลิ่นบนผ้าค่ะนี่ได้ซื้อมาลองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะตัวนี้เป็นของ Ambi Pur นะคะเป็นกลิ่นดาวนี่นะคะกลิ่นดาวนี่ก็คือกลิ่นน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อดาวนี่เองที่เขามา combine ด้วยกันนะคะก็ ตัวนี้นะคะเราซื้อมาจาก พี แอนด์ จี นะคะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของ พี แอนด์ จี นะคะซื้อมาจาก Official ของเขาเลยนะคะนี่ก็คือปริมาณอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะคะตัวนี้นะคะสามารถขจัดกลิ่นบนเสื้อผ้าหรือว่าอย่างเช่นผ้าม่านก็ได้นะคะผ้าปูที่นอน อ่าอะไรพวกนี้ที่เป็นเกี่ยวกับในบ้านนะนะคะ เราลองใช้มาประมาณเดือนหนึ่ง ก็รู้สึกว่า มันหอมแล้วก็สดชื่นนะคะเดี๋ยวจะลองกลิ่นอื่นๆด้วยแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังอีกทีแต่ว่าตัวนี้นะคะก็คือ มันจะ อยู่ไม่นานเท่าไหร่นะเอาจริงๆอยู่ไม่ได้นานเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าพอเราฉีดปุ๊บกลิ่นมันสดชื่นไหมสดชื่นมากแล้วดีมากนะคะสำหรับเหมาะสำหรับแม่บ้านสายแม่บ้านทุกคนนะคะแนะนำให้มีค่ะเพราะว่ามันทำให้กลิ่นผ้ามันเหมือนเหมือนอย่างเช่นผ้าม่านเงี้ยเวลาเราจะซักอะ มันจะต้องถอดออกมาซักแล้วก็หรือเราจะต้องไป จ้างเขามาถอดอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะถ้าเป็นผ้าม่านที่แบบอย่างโถงบันไดสูงๆอะไรเงี้ยตัวนี้ก็สามารถที่จะเป็นตัวช่วยได้นะคะก็เลยไปลองใช้แล้วรู้สึกดีชอบก็เลยอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะตัวหัวสเปรย์เนี่ย นะคะสเปรย์ได้แบบละอองฝอยดีมากทุกคนชอบมากแนะนำนะคะไปลองกันดูค่ะบ๊ายบายค่ะ